แถลงการสภามุสลิมตรัง เรื่องขอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินทางกฎหมายเพื่อยุติการกระทำที่สร้างความแตกแยก และขัดแย้งกันในเรื่องศาสนา จากกรณีที่มีพระรูปหนึ่ง ได้พูดบิดเบือนหลักคำสอนในอัลกุรอาน และได้เอาเท้าเหยียบอัลกุรอาน ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง การแสดงพฤติกรรมดังกล่าว ได้สร้างความไม่พอใจให้กับพี่น้องมุสลิมทั้งในประเทศและทั่วโลก อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มุสลิมศรัทธา เป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิม การกระทำของพระที่เอาเท้าเหยียบอัลกุรอาน มีเจตนาเพื่อยั่วยุให้พี่น้องมุสลิมเกิดความโกรธแค้น และเป็นการกระทำที่ดูหมิ่นศาสนาอย่างร้ายแรง อันอาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางศาสนา และอาจเกิดความรุนแรง สร้างความเกลียดชังของคนที่มีความเชื่อต่างกันได้ สภามุสลิมตรังมีความกังวลและห่วงใยต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่สุด หากยังปล่อยให้มีการกระทำเหยียบย่ำความเชื่อความศรัทธา และบิดเบือนหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม อาจจะเกิดความขัดแย้งทางศาสนาที่ไม่อาจควบคุมได้
พวกนี้มันตอแหลพวกนี้มันพระ แต่เป็นภาษาไทย ความล้วนๆ
คืออย่างนี้ครับคือก่อนหน้านี้จริงๆมันมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เป็นผู้ไม่หวังดีสร้างความแตกแยกให้กับสังคมนะครับมีการดูถูกเหยียดหยามพระผู้เป็นเจ้าหรือพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็พระศาสดาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพรรคประชาชาติที่มีนโยบายในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรม เราก็เลยได้เล็งเห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนี้นะครับมันจะสร้างความแตกแยกให้กับสังคมมากยิ่งขึ้นไปอีกไปเปิดดูในประมวลกฎหมายอาญาว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะเอาผิดได้โดยตรงกับคนที่ดูถูกเหยียดหยามศาสนา ปรากฏว่าเราได้พบว่าตามกฎหมายที่มีอยู่ในเรื่องของกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยในมาตรา 306 มันเป็นเรื่องของการ ทำลายวัตถุศาสนสถานเป็นที่เคารพสักการะบูชาแต่ในเรื่องของการดูถูกเหยียดหยามหมิ่นศาสนาเนี่ยยังไม่มีมาตราใดที่กำหนดไว้บัญญัติไว้โดยการเฉพาะดังนั้นเราได้เล็งเห็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยกและก็เพื่อป้องกันให้แต่ละศาสนาซึ่งแต่ละคนมีความศรัทธาเชื่อถือของศาสนาตนเองนี้นะครับ ไปแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาเราได้ยื่นต่อสภาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่ทางฝ่ายทางสภาเปิดรับฟังแสดงความคิดเห็นและก็ผมเชื่อว่าจะมีการบรรจุเข้าระเบียบวาระ ในเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในวันข้างหน้านะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่ากรณีที่รัฐบาลชุดนี้หรือ มีการยุบสภาไปก่อนนี้นะครับกฎหมายนี้อาจจะไม่ทันได้เข้าไปแต่ยังไงก็แล้วแต่ทางพรรคถือเป็นนโยบายหนึ่งที่เราจะต้องเดินหน้านะครับในการแก้ไขเดินหน้าในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเพื่อป้องกันไม่ให้มีการดูถูก ศาสนานะครับ ศาสนาอิสลาม ในวันครับศาสนาอิสลาม เขาเรียกว่าถูกดูหมิ่นเหยียดหยามกับคนต่างศาสนิกอย่างที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลนะครับ ก็เป็นที่คลางแคลงใจเป็นที่ไม่สบายใจของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
Terdengar suara perdamaian.